สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที ประจำวันที่ 1 มีนาคม 2564 ก่อนอื่นผมก็ขอสรุปคู่ VIP ของผมเมื่อคืนนะครับนะผมก็ให้คู่ของ w a c k e r Innsbruck พบกับคัฟเฟนเบิร์กนะครับนะผลก็ครึ่งแรกจบ 0-0 นะครับ แต่เราย้ำนะตามกฎของเราในราคา 1.5 ก็มาครึ่งหลัง 2 ลูกก็ถือว่า ทำกำไรกันนะครับนะในครึ่งเวลาหลัง แล้วก็ตัวแถมที่ผมให้ไว้นะครับ ก็ถือว่ามาทุกตัวเลยนะครับนะตัวแถมอีก 4-5 ตัวที่ให้ไว้นะครับนะโดยไม่ต้องย้ำเหมือนคู่ V ด้วยซ้ำนะครับ ก็ถือว่ามาในราคาที่สวยงามทีเดียวนะครับนะก็สำหรับท่านใดที่ติดตามก็ถือว่ารับทรัพย์แล้วก็ทำกำไรกันไปนะครับนะท่านใดสนใจบทวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆเอาไว้ลงทุนก่อนใครนะครับ ให้แอดไปที่ @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มก็ยังมี ของแอดมินนะครับนะที่ให้ทีเด็ดในการ ลงทุนฟุตบอลในแต่ละวันนะครับ แล้วก็มีพี่เสือท่านอื่นๆด้วยนะครับนะสนใจแอดไปเลยครับแอดไปที่ @45over ที่เดียวเท่านั้น แล้วบอกว่ามาจากช่องลงเป็นยิงของผมนะครับวันนี้เราก็จะมา เริ่มวิเคราะห์นะครับ เปิดหัวต้นเดือนมีนากันนะครับนะ ผมจะพาไปวิเคราะห์ฟุตบอลอังกฤษ U23 นะครับ นัดที่ 15 ของฤดูกาลเป็นการพบกันระหว่างคาร์ดิฟซิตี้ U23 พบกับชาลตันแอตเลติก U23 แข่งเวลา 3 ทุ่มนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีตัวแถมให้นะ เดี๋ยวรอชมท้ายคลิปนะครับนะผมมีจัดตัวแถมให้ 2 ตัว มาวิเคราะห์คู่ VIP แล้วครับ ไปดูตารางคะแนนนะครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านคาร์ดิฟซิตี้อันดับที่ 10 นะครับ แข่ง 16 นัด ชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 8 ยิง 24 เสีย 23 เก็บ 22 คะแนน รั้งอันดับ 10 ของตาราง ชาลตัน แอตเลติก U23 อันดับ 9 แข่ง 16 นัด ชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 7 ยิงได้ 31 เสีย 28 เก็บได้ 23 คะแนน รั้งอันดับ 9 นะครับ วันนี้ทีมอันดับ 10 เจออันดับ 9 นะครับ ถือว่า ใกล้เคียงกันนะไปดูฟอร์ม 6 นัดล่าสุดทั้ง 2 ทีมครับ เริ่มกันที่คาร์ดิฟซิตี้ U23 6 นัดล่าสุดชนะ 5 เสมอ 0 แพ้ 1 ยิงได้ 16 เสีย 6 เก็บ 15 คะแนนนะครับ ชนะ 5 จาก 6 เกมล่าสุดถือว่ามีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับคาร์ดิฟซิตี้เจ้าบ้านวันนี้ แถมเกมรุกยิงไป 16 ยิง 16 ก็คิดเฉลี่ย 2.66 ต่อเกมนะครับนะและก็เสีย 6 นะครับ ก็เสียเฉลี่ยเกมละ 1.00 ต่อเกม เกมรุกดีมากๆ แล้วก็ฟอร์มหลังดีมากๆสำหรับเจ้าบ้านคาร์ดิฟซิตี้ U23 ในวันนี้ ไปดูชาลตันผู้มาเยือน ชาตัน23นะครับนะแข่ง6นัดชนะ3เสมอ1แพ้2ยิงได้16เสีย11เก็บได้10คะแนนฟอร์มก็กลางๆครับชนะจาก3นะครับชนะ3จาก6เกมล่าสุดนะแต่เกมรุกก็ยอดเยี่ยมเช่นกันครับยิงไป16นะครับคิดเฉลี่ยก็ 2.66 ต่อเกมนะแล้วก็มีเสียประตู11ประตูก็คิดเฉลี่ย 1.83 ต่อเกมนะครับก็ที่จับมาวันนี้ก็เกมรุกดีทั้งคู่ครับ6นัดยิงไป16เฉลี่ยนัดละ 2.66 เท่ากันซึ่งเราต้องการ2ประตูอยู่แล้วในการเข้าทำนะครับนะทีนี้นะครับ มาดู ผลงานที่พบกันล่าสุดแข่งเมื่อวันที่ 11 เดือน 1 2021 เป็นชาลตันเปิดบ้านเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้U23 ไปด้วยสกอร์ 4-0 ออกสกอร์สูงนะครับผลงานที่พบกันล่าสุด วันนี้ไปดูราคา นะครับที่เปิดออกมานะครับเปิดให้เจ้าบ้าน นะ นี่ฮะ ต่อครึ่งลูก นะครับราคาปัจจุบันก็ยังครึ่งลูกอยู่สูงเต็มเวลา3ลูกครับ เดี๋ยวไปเจาะราคาพูแล้วก็ราคาแฮนดิแคปจากบริษัทเบียร์365ครับ ราคาแฮนดิแคปเปิดมาที่ครึ่งลูก จ่ายน้ำให้เจ้าบ้านนะครับนะคาร์ดิฟ 1.88 ให้ชาตัน 1.93 ราคาแฮนดิแคปปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ครึ่งลูกจ่ายน้ำให้เจ้าบ้าน 1.81 นะครับลดลงจ่ายให้ชาตันทีมเยือน 1.97 ปรับเพิ่มขึ้นแสดงว่าเจ้าให้ความสำคัญกับ คาร์ดิฟนะครับไปดูราคาพูเปิดออกมาบอกว่าถ้าคาร์ดิฟชนะจ่าย 1.85 ถ้าเสมอกันจ่าย 4.20 ถ้า ชาตันชนะจ่าย 3.00 นะครับ ราคาพูปัจจุบันบอกว่าถ้าคาร์ดิฟชนะจ่าย 1.85 ราคาค่อนข้างนิ่งครับถ้าเสมอกันจ่าย 4.20 ถ้าชาวตันชนะจ่าย 3.20 ราคาพู เปิดกับราคาพูปัจจุบันปรับแค่ของชาวตันเพิ่มขึ้นนะครับ 0.20 แค่นั้นเองราคาค่อนข้างนิ่งมากทีเดียวนะครับแต่เจ้าก็ให้ความสำคัญไปที่ฝั่งเจ้าบ้านคาร์ดิฟซิตี้ ราคาบอลที่ต่อครึ่งลูกนะครับนะที่เขียนในหนังสือผู้เล่นคนที่2เหรียญราคาพูที่จะชนะราคานั้นคือ 1.79 ถึง 1.83 ซึ่ง ราคาพู นะครับบอกว่า 1.85 ตัวนี้ เป็นราคาที่ใกล้เคียงที่จะชนะราคาแฮนดิแคป นะครับครึ่งลูกไปได้แต่ไม่ได้การันตีว่าเจ้าบ้านคาร์ดิฟซิตี้จะชนะ นะครับนะแต่ ผมจับตรงนี้นะครับ เพราะว่าด้วย ฟอร์มของเจ้าบ้านที่ดีด้วยแล้วก็มีเกมรุกที่ ยิงได้ เฉลี่ย 2 จุดนะครับ66 ต่อเกมรวมทั้งนะครับผู้มาเยือนด้วยนะครับนะก็คือเป็นเกมบอลที่มีเกมรุกดีทั้ง2ทีมเลย นะครับ ฉะนั้นแล้ว คู่นี้เราสามารถหวังประตูจากทั้ง2ทีมได้เลยคือเป็นบอล3หน้านั่นเองแม้จะ ให้เจ้าบ้านต่อครึ่งลูกนะครับนะเพราะราคาพูไม่ได้การันตีว่า ทีมเจ้าบ้านจะชนะในราคาลีดครึ่งลูกไปได้ คู่นี้ เราหวังประตูจากทั้ง2ทีมได้เลยครับอาจจะจบ 1-1 หรือเจ้าบ้านอาจจะชนะ 2-1 นะครับนะซึ่งก็เพียงพอต่อการเข้าทำในสกอร์สูงของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้คู่ VIP สกอร์สูงแรกของผมให้คู่ระหว่างคาร์ดิฟซิตี้ U23 นะครับพบกับชาลตัน แอตเลติก U23 รอราคา 1 ลูกหรือ 0.75 ลงมานะครับถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับท่านใดสนใจบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผมนะครับจาก แอดมิน 45 นาทีจาก พี่ๆทีมงานเสือนะครับที่ศึกษาราคา ฟุตบอลอย่างดีนะครับเพื่อทำการลงทุนในแต่ละวันนะครับนะท่านใดสนใจนะครับแอดนะครับไลน์ไปที่ @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับนะ แล้วบอกว่ามาจากช่องลงเป็นยิงอ่ะเดี๋ยวผม ให้ตัวแถมแล้วกันครับวันนี้เห็นว่าราคามันก็พอใช้ได้ นะครับก็สวยอยู่ เกิดอะไรขึ้น สักครู่นะฮะอ่ะ ตัวแถมผมวันนี้นะครับ มาดูกันเลยครับคู่แรกครับโปรตุเกส U23 แข่งเวลา 18 นาฬิกาเอสโตริล U23 พบกับมาริติโมนะครับ และก็ตัวนี้เป็นคู่ VIP ผมนะครับแข่ง 3 ทุ่ม นะครับคาร์ดิฟพบชาตันแถมอีกคู่หนึ่งนะครับสวีเดนครับเตะเวลาตี 1 GAIS พบกับเมาโมนะครับนะ ก็ ฝากไว้3ตัวนะครับถ้าท่าน ได้แล้วนะครับผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่า ให้หยุดนะครับนะการลงทุนของฟุตบอลที่ดีคือได้แล้วหยุดนะครับเราไม่ใช่นักพนันเราคือนักลงทุนนะครับนักลงทุนนะได้แล้วหยุดคือที่สุดของนักลงทุนนะครับฝากไว้จากกันวันนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ